ต้องบอกเลยว่าทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ สำหรับนนกุลชานนท์สันตินธรกุล หวานใจของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ล่าสุดนนกุลได้มาเปิดใจ พร้อมอัปเดตความรักกับแอฟทักษอร ที่ตอนนี้ปรับตัวเข้าหากันได้ดีไม่มีปัญหา ถามว่าจนถึงตอนนี้ ยังมีอะไรที่ต้องปรับตัวหรือปรับจูนกันอีกไหม นนกุลบอกว่า มีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับ และบางทีรายละเอียดมันยิบย่อย เดี๋ยวผมกับพี่แอฟคุยกันให้เรียบร้อยก่อน ถ้าเกิดมันจะอัปเดตอะไรยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกที ถามว่าเท่ากับว่าตอนนี้คู่แข่งของนนกุลไม่มีใครนอกจากกงยู เราก็มีไปคอมเมนต์แสดงความหวงบ่อยอยู่เหมือนกัน นนกุลหัวเราะพร้อมตอบว่า ไม่ครับก็น่ารักน่ารักอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆ ถ้ามีงานแฟนมีตติ้ง ผมก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าห้ามไปนะ ก็ไปได้ แต่ผมอาจจะไปด้วยครับ เราก็แล้วแต่พี่เขาสะดวกใจ แต่ก็รู้ใช่ไหมว่ากงยูคือที่หนึ่งในใจพี่แอฟ นนกุลตอบว่า ก็พอทราบมาบ้างครับ ขนาดผมเองก็ยังปลื้มเขาเลยชอบเขาเล่นเรื่อง Train to Busan ถามว่าคนคนนี้ก็คือเว้นไว้ให้ได้เป็นพื้นที่เล็กๆของพี่แอฟที่เขาแฮปปี้ใช่ไหม นนกุลตอบว่า ผมว่าไม่ว่าจะชื่นชอบดาราหรือนักแสดงคนอื่นๆ เพิ่มท่านไหนผมมองว่าก็โอเค สุดท้ายแล้วชื่นชอบดารา กับชื่นชอบซึ่งกันและกันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มันคนละส่วนกันครับ เมื่อถามว่า ถ้าไม่เป็นแฟนกันปีใหม่ก็ต้องเป็นแฟนกันวันวาเลนไทน์ไหม นนกุลบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่ใช้คำว่าแฟนกันอย่างเป็นทางการแล้ว ถ้าไม่ใช่กับพี่ๆสื่อก็ในไอจีผม จะมีคำไหนในแคปชั่นผม ก็นั่นแหละครับ และผมมองว่าอยากให้มาถามผมมากกว่า ไม่อยากให้ไปกดดันพี่เขา ก็ให้ยึดผมแล้วกัน ด้วยความที่ผมหัวโบราณเรื่องนี้เล็กๆด้วยแหละ ก็เลยคิดว่าควรจะเป็นหน้าที่เรา และผมก็อยากเป็นคนพูดก่อนด้วย เรียกได้ว่าชัดเจน เขาดาวข้ามประเทศด้วยกันปีแรก ในเรื่องของความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง นนกุลบอกว่า ก็รู้สึกแปลกๆดีครับ ถ้าอยู่ไทยก็คงสามสองหนึ่งแล้วก็จบ พออยู่ญี่ปุ่นของผมเริ่มปุ๊บของไทยเพิ่งจะสี่ทุ่ม Happy New Year เสร็จ ของผมก็ประมาณตีสองผมก็ไปบอกอีกรอบหนึ่ง นนกุลบอกว่าวิดีโอคอหาแอฟ Happy New Year กันปกติ พี่แอฟใช้เวลาอยู่กับครอบครัว เลยต้องให้กระชับ และนนกุลบอกว่าได้ไปเจอครอบครัวทั้งสองฝ่ายแล้ว ถ้าตกลงเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ จะขอเป็นคนพูดเองไม่อยากให้ไปกดดันพี่แอฟ นนกุลบอกว่าเรื่องความรักตอนนี้ เป็นไปในทิศทางที่ดีครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรที่คิดว่าข้ามกันไปไม่ได้ อย่างที่บอกถ้าใช้สถานะที่เป็นแฟนกันแล้ว คิดว่าทุกอย่างจะพร้อมทั้งในแง่คิด และอะไรหลายๆ อย่างจะขยับไปอย่างรวดเร็วสู่สเต็ปต่อไปครับ ได้ฟังอย่างนี้แล้วคาดว่าคงไม่นานแน่ๆเลยใช่ไหมนะ แฟนๆรอฟังข่าวดีกันแล้วค่ะ